กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุนำโชคนะคะค่ะวันนี้แอก็ได้เดินทางมาพา FC เนาะค่ะกราบไปขอพรองค์ปู่ที่วัดไทยเนาะคะ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเฮาเนาะค่ะเนาะมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานไปฝากไปตอน FC พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ นี่ก็อยู่ ใกล้ๆฝั่งโขงค่ะริมโขงค่ะพี่น้องริมโขง ทางพุ่นก็เป็น ประเทศลาวค่ะ ประเทศลาว ประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะสปป.ลาวเนาะค่ะ ค่ะอีกบ่ จักมื้อนี่แหละค่ะ ทางแอร์ก็สิได้พากันไป ตาม หาผีกองก้อยพี่น้องหาผีกองก้อยอยู่ประเทศลาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาตาม ติดตามเด้อค่ะ เด้อมาติดตามเนาะค่ะว่าเฮาสิเห็นโตผีกองก้อยโตเป็นๆบ่เนาะพี่น้องเนาะมาตาม สุนำโชคเนาะค่ะใครอยากเห็นผีกองก้อยเนาะค่ะก็มาตามเบิ่งเด้อมาติดมาตามเบิ่งเด้ออยู่ทางพุ่นละพี่น้องค่ะทางสปป.ฝั่งลาวเฮาพุ่นละพี่น้องค่ะ เพราะว่าทางแอร์ก็สิได้มีครูบาฝั่งลาวเนาะค่ะเพิ่นก็สิพาไปถ่ายทำรายการเนาะค่ะ อยู่สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ใครอยากเห็นผีกองก้อยก็มานำกันได้เด้อค่ะ มานำกันได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศที่วัดไทยนะคะเนาะ เดี๋ยวแอดสิพาไปกราบไหว้ขอพรด้านในเนาะค่ะเนาะ กราบขอพรด้านในค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุนำโชคนำเด้อค่ะ โอ้ยพระโอ้องค์ปู่เฮานี่สวยงามมาก มายามใดก็งามเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เป็นที่เกรงขามมากนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านนอกก่อนเราก็สิพาเข้าไป เบิกทรัพย์สมบัตินำปู่ด้านในนะคะเนาะ ไปเบิกทรัพย์สมบัตินำ ปู่เฮานะคะ อยู่ด้านในนะคะ ปู่ศรีสุโธแม่นบ่คะเนาะพี่น้องเนาะปู่ศรีสุโธล่ะพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศทางเดินลงไป แม่น้ำโขงเฮานะคะ พี่น้องคะ หม่องนี้ล่ะหม่องที่เฮามาเบิ่งบั้งไฟพญานาคเด้อค่ะ พี่น้องเด้อหอดมือหอดยามเนาะค่ะก็มากันเต็มเอเซค่ะ ตรงนี้ บ่มีหอดบ่อนสิย่างค่ะ พี่น้องค่ะรถหลายคนหลายคัก ถ้าไปแอร์ก็สิพาเข้าไปกราบไปไหว้ในถ้ำเนาะค่ะ ไปเบิกทรัพย์สมบัติฝากต้อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องก็สิพามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะกราบไหว้ขอพรปู่นำกันเด้อก่อนสิพาเข้าถ้ำไปเบิกทรัพย์สมบัตินำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเดี๋ยวบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอพร ขอโชคขอหมานฝากต้อน FC ก่อนเด้อค่ะ เอาพี่น้องค่ะ ขอพรไปนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวจุดธูปเทียนก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อขอพรค่ะ พาพี่น้องมาขอพรทางนี้นะคะ พี่น้องเนาะ ก่อนที่จะพาไปเบิกทรัพย์สมบัติในถ้ำเด้อค่ะเด้อ ไป มาเบิ่งเพิ่นลอด
กำดอกหลอดขี้โกงขี้โกงไป เอ๊ะขี้โกงขี้โกง
สะเดาะเคราะห์เนาะค่ะ ไป เบิ่งเพิ่นลอดเอาเนาะเฮา ลอดถ้ำสะเดาะเคราะห์สามรอบเนาะค่ะคุณยายว่าสามรอบ ลอดถ้ำสะเดาะเคราะห์นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพา ไปนำคุณยายไปพี่น้องค่ะให้คุณยายไปก่อนเฮาค่อยนำไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลอดถ้ำสะเดาะเคราะห์นะคะลอดสามครั้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาทำบุญนำกันเนาะค่ะ อยู่วัดไทยนะคะอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปสิพา FC พี่น้องไปลอดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปวันนี้เฮา ไปเอามาลอดถ้ำขอพรก่อนลอดนะคะพี่น้องเนาะ เอาขอพรไปนำกันค่ะ
สามแล้ว วันที่สอง
มาเด้อพี่น้องค่ะมาลอด สวด ลอดถ้ำสะเดาะเคราะห์ <laughs> ลอดถ้ำสะเดาะเคราะห์เด้อพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ <laughs> ไทยงามนะจ๊ะ เอ้ยลอดสามครั้งคนน่ะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะมา ลอดถ้ำกันสามครั้ง มาเด้อค่ะ FC ค่ะมามา เอ้ยสามครั้งสามครั้งและอีกครั้งหนึ่งค่ะสาธุพี่น้องโอ้ปวดขาอยู่ได้เหรอพี่น้องค่ะ ข้านเอาข้านเอา ข้านเอาพี่น้องข้านเอา สามแล้วพี่น้องสามแล้วสาธุ ค่ะพี่น้องคะก็สิพาเข้าถ้ำเนาะค่ะ ทางเข้าถ้ำเนาะค่ะ ไปเบิกทรัพย์สมบัตินำกันเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเบิกมาเพื่อ FC พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนอยู่ค่ะ ละโอ้ ค่ะนี่เด้อบรรยากาศข้างในถ้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศข้างในถ้ำเนาะค่ะ ก่อนสิพาไปพี่น้องไปเบิกทรัพย์สมบัติเนาะค่ะเนาะ เบิกทรัพย์สมบัติปู่เนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะ ถ้ำพญานาคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวยงามอลังการ ไปพี่น้องคะ เข้ามาในนี้ก็ร่มเย็นเนาะค่ะ เย็นสำบายเนาะค่ะ มาเที่ยวมากราบมาไหว้ได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ นี่เป็นประตูเข้าเมืองแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ประตูเข้าเมืองก็สิพาเข้าไปรับชมด้านในอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปรับชมด้านในนำกันค่ะ นี่พี่น้อง ไปพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งด้านในค่ะ โอ้ ลูกแก้วพญานาคเฮาพี่น้องค่ะ สาธุ สวยงามมากค่ะพี่น้อง ด้านนี้เป็นพระอุปคุตเนาะค่ะ มหาเถระเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไป มาเบิกทรัพย์เบิกสมบัตินำกันค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ เฮามาเบิกทรัพย์ปู่ย่าเนี่ยพี่น้อง เป็นหยังพุ้นน่ะ ป๊าด มาขอปู่ไปเฮ็ดไปสร้างเด้อค่ะ ปู่ย่าเอ้ย ลูกมาขอเบิกทรัพย์เบิกสมบัติ ไปเฮ็ดไปสร้างเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด ออนซอนของปู่ของย่าเนาะ พุ้นน่ะ พี่น้องเนาะ เพชรพลอยทอง ย่า น่าสิองค์ย่าละ มีเพชร มีพลอย มีทองหลายปานนี้ ไปพาพี่น้องมาขอเบิกทรัพย์สมบัติเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเห็นใบ เห็นใบ โอ้ย โอ้ มีเลขบ่พี่น้อง มีเลขบ่ เอาเลขนี่ละเนาะเฮาพี่น้องค่ะ 426 ค่ะพี่น้อง เอาเงินประเทศลาวเฮา 426 เนาะค่ะ ฝากต้อนเด้อค่ะเด้อ เอฟซีค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ 426 นะคะ ตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนนะคะ กันนี่ล่ะค่ะ พามาเบิกทรัพย์เบิกสมบัติก็เอาฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ 426 นะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ทางช่องก็เสนอขึ้นเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเนาะค่ะ ชี้แนะแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันแต่อย่างใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ก็สิออกถ้ำเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พาพี่น้องออกถ้ำแล้วค่อยสิจบดอกพี่น้องค่ะ ไป ไปค่ะพี่น้องคะ พาพี่น้องออกถ้ำแล้วนะคะ ได้โชคได้สมบัติปู่ย่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้โชคได้สมบัติปู่ย่าแล้วก็พาออกเนาะค่ะ นี่ทางออกค่ะ ทางออก โอ้ย พุ่นนะพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในนี่ เหล็กไหลวันนี้พี่น้อง หินเสี่ยงทาย โชคลาภการงานค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ พุ่นนะ มาบูชากราบไหว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาก็สิออกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ฮอดทางออกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย สู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ กราบสวัสดีค่ะ